บ้านที่ให้ครบสุดในทำเล ฟังก์ชันใหญ่ สาม จอดติดเลียบวงแหวนลำลูกกา และที่นี่คือโครงการ อิคอนเนเจอร์ วงแหวนลำลูกกา แบบบ้านที่จะพาไปดูวันนี้ก็คือดันแฮม บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และที่จอดรถ สาม คัน สิ่งที่โดดเด่นของบ้านหลังนี้เลยก็คือตัวโถงทางเข้า ที่เขาออกแบบมาเหมือนบ้านระดับพรีเมียม เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัย โซนชั้นหนึ่งเขาดีไซน์ตัวบ้านแบบ Open Plan ที่เชื่อมโยงห้องรับแขก ห้องครัว และโซนรับประทานอาหารได้อย่างลงตัว มีหนึ่งห้องนอนด้านล่างพร้อมห้องน้ำเป็นส่วนตัว และทุกส่วนของบ้านสามารถชมวิวสวนส่วนตัวได้อย่างเต็มที่ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น สอง ก็จะเจอกับพื้นที่พักผ่อนและ สาม ห้องนอน ที่ห้องใหญ่มากมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว เป็นบ้านที่ออกแบบมาให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆ แล้วส่วนกลางที่นี่เขาครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์แบบจัดเต็ม Co-working Space หรือ Kid Room และตัวโครงการตั้งอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนลำลูกกา ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตก็คือสะดวกมาก อิคอนเนเจอร์วงแหวนลำลูกกา บ้านบนทำเลเดินทางเข้าออกเมืองสะดวก ฉลอง ยี่สิบห้า ปีปริญสิริ รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ราคาพิเศษ หกถึงแปด ล้าน ราคาช็อกแห่งปี ลดแรงที่สุดวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น ลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม